ชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ กับดวงชะตาในเดือนมีนาคม 2568 นะเดือนนะครับที่ดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนสุภะและดาวเจ้าเรือนอริ กลับมาเดินองศาเป็นปกติแล้วในเรือนลาภะหรือเรียกสั้นๆง่ายๆว่าเรือนลาภของชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ ชาวลัคนาราศีกรกฎเปิดมานะครับช่วงต้นเดือนนั้นไม่ค่อย happy นักมีความรู้สึกกังวลใจไม่สบายใจนะครับคิดอะไรไปในทางลบแล้วดูเหมือนกับว่าบางอย่างเราไปคาดหวังมากเกินไปพอไม่ได้อย่างหวังแล้วก็มักจะทำให้ตัวเองนั้นทุกข์ใจในวันที่1ถึงวันที่5 6ถึง10 11ถึง15การงานยังมีความสำเร็จดีต่อเนื่องนะครับแต่ว่าจะเหนื่อยหน่อยแต่จะมีไอเดียในการคิดสร้างสรรค์ทำอะไรใหม่ๆขึ้นมาซึ่งแน่นอนที่สุดนะครับอะไรใหม่ๆที่ผมพูดตรงนี้ก็จะนำมาซึ่งผลประกอบการหรือการเงินที่ขยับดีขึ้นเป็นช่วงจังหวะที่คุณเหมาะจะทำอะไรเป็นอย่างที่2อย่างที่3ในเดือนมีนาคมตรงนี้15จน16จนถึง20ช่วงนั้นให้ระวังนะครับคำพูดคำจาของตัวเองแต่ว่าในดวงนี้บอกว่าจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการงานหรือข่าวดีอะไรสักอย่างหนึ่งทำให้เรามีความรู้สึกปิติสบายใจแล้วก็มีความรู้สึกถึงการได้รับการเอาใจใส่ดูแลดีจากคนรอบข้าง 21 จนถึง 25 การงานยังไปได้ดีต่อเนื่องนะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าเป็นช่วงที่เราทำอะไรร้อนๆรีบๆทำอะไรแบบฉุกละหุกเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณทำอะไรค่อนข้างจะฉุกละหุกไปสังเกตดูให้ดีแล้วก็เป็นเดือนที่ต้องแก้ปัญหางานเก่าๆที่คนอื่นทำแล้วอาจจะไม่สำเร็จหรือลูกน้องคุณทำแล้วค้างๆคาๆไว้ไม่สำเร็จคุณก็อาจจะต้องไปทำต่อนั่นเอง 26 จนถึง 31 งานยังดีต่อเนื่องแต่ช่วงปลายเดือนมีนาคมนั้นชาวลัคนาราศีกรกฎอยากจะไปทำบุญสุนทานอยากจะไปโน่นไปนี่นะครับมักจะชอบเดินทางท่องเที่ยวไปทำอะไรที่มันแบบว่า สงบสงบไม่วุ่นวายมากนักนี่คือสิ่งที่เด่นชัดมากๆและก็เป็นความตั้งใจของชาวลัคนาราศีกรกฎด้วย ชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับในเรื่องของการเงินต้องบอกว่าในเดือนนี้นั้นดาวเจ้าเรือนการเงินจริงๆเนี่ยมันไปอยู่ในเรือนมรณะให้ระวังสุขภาพร่างกายนะครับอาจต้องใช้จ่ายเงินเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกาย นะครับแต่อย่าให้ใครไปหยิบยืมอะไรนะครับเดี๋ยวมันจะมีปัญหานำปัญหายุ่งยากตามมาให้ ดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยมันไปอยู่กับดาวราหูมันมักจะมีเรื่องจุกจิกเรื่องการเงินเข้ามาให้เราต้องจ่ายแบบเซ็งๆแต่ก็โชคดีอย่างหนึ่งคือคุณก็มีเงินเข้ามาตลอดนั่นเอง ชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับดาวที่มีการโคจรในลักษณะนี้บอกได้อีกอย่างอีกเรื่องหนึ่งว่าในเดือนนี้นั้นนะครับดาวนะครับดาวศุกร์ไปอยู่ในภพลอยกลางฟ้าในเรือนที่10อยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ซึ่งก็ส่งผลในทิศทางที่ดี นั่นจะหมายความว่าเป็นเดือนที่คุณมีโอกาสลู่ทางดีๆเข้ามาหลายๆช่วงในเดือนนี้นะครับแต่ตัวคุณเองอ่ะบางทีอื่นๆเหนื่อยๆทำอะไรแล้วทำแบบไม่ค่อยเต็มที่ทำแบบขอแบบว่าให้มันจบๆไปพยายามตั้งใจนิดนึงในเรื่องของงานนั้นปีนี้ถ้ามีแพลนเกี่ยวกับอาชีพที่2หรือที่3นะครับในเดือนนี้นะครับสามารถที่จะเอามาพิจารณาแล้วก็เอาไปทำให้สำเร็จเป็นรูปเป็นร่างได้เลย อย่าลืมนะครับทุกท่านที่ติดตามดูดวงดี by TV by Today ในทุกช่องทางแล้วก็ทุกโซเชียลของซินแสหมิงขอให้คุณมีแต่ความสุขโชคดีคิดสิ่งใดประการใดสำเร็จดังใจทุกประการไปก่อนนะสวัสดีครับ